สวัสดีครับ นี่ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สามเนาะ อาฟ่งทำสวน ขอสวัสดีนะครับ อี พี สามก็เป็นการเตรียม พื้นดินเตรียมใบ
เกษตรกรผู้สู้
เตรียมรากสวนเล็กก็จะ
กับความ แน่
เป็นการตัดหญ้า แล้วก็สวนใหญ่ก็เตรียม พ่นสาร สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปดูการตัดหญ้า แล้วก็ใบที่จะทำสาร ทำสารเพื่ออะไรเพื่อการออกดอก แล้วก็ การแตกตาดอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับพวกสารต่างๆสารอาหารทั้งอาหารหลักอาหารรองนะครับไปกันเลย
ตากแดดตากลมตากฝน แกร่ง ดังเหล็กกล้าฟันฝ่าทุกวิกฤต
มันคือเบ้าหลอมชีวิต เกษตรกรให้ยิ่ง แกร่ง
สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับอาฟ่งเหมือนซ่อง
เจอฝนแรงหรือน้ำท่วมใหญ่
นี่ก็คงเป็นอี พี สามครับอาฟ่งทำสวนนะครับ
คนราคาหล่นหายไม่เหลือ
วันนี้มาดูสวนตัดหญ้า หญ้ารก
แต่ด้วยใจ ที่มันยิ่งใหญ่กว่าจะล้มสักกี่ครา ก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เกษตรกรนักสู้ผู้
ส่วนนี้ก็ ตัดไปแล้ว
ถึงเวลาที่ต้องสู้อีกครั้ง
ประมาณ สี่ห้าวัน
เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เคยก้มหน้าให้ชะตากลั่นแกล้ง หยิบจอบเสียมเกี่ยวขาขึ้นมาด้วยแรง ใช้ใจที่แกร่งดังหินผา
ได้แล้วหนึ่งร่อง
ฟันฝ่าเผชิญสู้ไปด้วยกัน
เสร็จไปหนึ่งร่อง วันนี้ให้แสดงผลงานเอง เหลือกี่ร่องอะ นับดิ ไม่มีทุนจ้าง ตัดเองทั้งหมด เหลือเท่าไหร่ สิบสองร่อง
คนต่างอ่อนล้า เกษตรผู้กล้าไม่อาจอ่อนแรง
งานตัดหญ้าก็ยังอยู่อีกเยอะนะครับ ทั้งสวน ตอนนี้เราก็จะมาดูใบที่พร้อมที่จะทำสาร สารที่จะพ่นก็คือสารแพคโคบิวซาโซนนะครับ เป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโต แล้วก็ให้พืชสะสมอาหาร พร้อมในการเปิดตาดอกนะครับ เดี๋ยวไปดูใบ นี่นะครับ เป็นใบพร้อมที่ จะพ่นสาร ใบกลางครบแล้ว เป็นใบชุดเพสลาด แล้วก็ สำหรับ ระบบราก ระบบรากเดี๋ยวเรามาดู ระบบรากก็จะ เป็นสีออกแดงน้ำตาลนะครับ พร้อมที่จะพ่นทำสาร เห็นไหมครับ เออถ้าเกิดเป็นต้นอ่อนเป็น รากสีขาว เราจะยังไม่พ่นนะครับ อันนี้ รากพร้อมที่ จะหยุดการเจริญเติบโตแล้วเป็นรากสีแดง แดงออกน้ำตาล คิดว่าจะพ่นได้สัก เจ็ดสิบต้นนะครับ ส่วนนี้ก็ใบ พร้อมแล้ว อันนี้ก็ ใส่ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไปประมาณ ห้าหกวันแล้ว แล้วพอเรา พ่นสารไปประมาณ สิบ สิบห้าวันก็ผมจะสะสมอาหารเลย สะสมอาหารทางใบเพื่อให้ เตรียมเปิดตาดอก แล้วก็ช่วงกิ่งแขนงผมก็ยังไม่เอาออก เพราะว่าให้มันเป็นใบแก่ที่สุดเลยนะครับ สารอาหารจะได้พร้อม ใบลักษณะนี้นะครับ
มีบาดแผล เป็น
ได้แล้ว ไม่ต้องรอกลางเต็มที่ก็ได้ มันก็มีบางส่วนที่เป็น ใบแหลมใบเรือ ส่วนใหญ่ก็กลางหมดแล้ว พร้อมแล้วครับ
ทุกวิกฤต
ส่วนนี้ก็ หวังผลไปเจ็ดสิบต้น
เกษตรกรให้ยิ่ง แกร่ง
ต้นอายุ ห้าปีนะครับ เข้าห้าปี เดี๋ยวเข้าไปดูภายในทรงพุ่ม เห็นไหมครับ แขนงยังไม่แต่งนะครับ จะปล่อยพร้อมกับ ตาดอกเลย แล้วค่อยแต่งแขนงออก แขนงก็เป็นเพสลาดเหมือนกัน ต้นเจริญเติบโตดีนะครับ เป็นต้นลำต้นสีเขียว สีเขียวนี่ใช้ สลาย เดี๋ยวเรื่อง ผักอาหารเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีครับ แล้วก็หญ้าในโคนผมยัง ไม่ทำนะครับ เพราะเวลาบางทีเรา พ่นสารลงไปแล้วก็ไม่อยากให้สารตกลงสู่พื้นสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันจะทำให้ รากเสียได้ง่าย เราจะยับยั้งการเจริญเติบโตทางใบอย่างเดียว ถูกผิดแนะนำมากันมานะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กัน เกษตรรุ่นใหม่ช่วยกันทำ เห็นไหมครับ ผมจะปล่อย หญ้ารกเลย
เกษตรผู้กล้าไม่อาจอ่อนแรง
โคน
สองมือยังหวานสองมือยังปลูกให้
สำหรับคลิปนี้สั้นๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กิน มี
แนะบ๊ายบาย
เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาที่ต้องสู้อีกครั้ง เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่